ได้ยาดีๆ มารักษานะ พ่อจะได้หาย
มาแล้วคุยกับเขาเลย
ใคร
ให้ไปหาหมอมึงไปเอาคนป่วยที่ไหนมาเนี่ยมึงไปกู้ภัยที่ไหนมาเนี่ย
เขาเป็นนายแพทย์
นายแพทย์ โอ้โห
แม่เขาบอกหมอไปรักษาตัวเองก่อน เฮ้ย เก่งแน่นะ
เก่งแน่ มึงดูจากลักษณะท่าทางเขาเก่ง
ขอบคุณพี่เกี้ยงนะคะ
มึงดูดิขนาดถุงเท้าเขายังมัดยางเลยเขาเขาสุดยอด
นี่มึงไม่เห็นตรงนี้กันเหรอ
อะไรอ่ะ
หมอกี่โมง
แล้วนี่เวลาทำงาน
อ๋อ
เวลาทำ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่อาจารย์ใหญ่เลยปะ
เฮ้ยอาจารย์ใหญ่นะศพ
หมอใหญ่
หมอใหญ่หมอใหญ่
ผม บางครั้งก็ใหญ่ บางครั้งก็เล็กครับ
เอ๊ะว่าหมอหมอหมอพูดถึงอะไรครับเนี่ย
ตำแหน่งผมไงครับ
อ๋อ
อ๋อ ก็มีคนที่ตำแหน่งใหญ่กว่าแล้ว
อ่ามีหมออมีหมออ
ใช่ครับผม
พอดีว่าพ่อผมเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับอยู่ดีๆ เก็บตัวอยู่แต่ในห้องไม่กินข้าวไม่กินน้ำเลย แล้วก็ไม่ติดต่อกับคนในครอบครัวเลยครับ ก็เลยเป็นห่วง
มันน่าเป็นห่วงมากนะครับ
ใช่
คนสูงวัยเป็นโรคแบบนี้เยอะมาก
ห่วงว่า
อยากจะบอกว่าเราเป็นลูกเป็นหลานเนี่ยยังดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ
ตอนเด็กกินนมเยอะสูงวัย
ยัง มันคนละอย่างกันครับ อันนี้อายุเยอะครับ
อ้าว
เออผมว่าเราก็ต้องหาทางรักษาที่รู้สึกว่ามันจะช่วยอะไรได้บ้างครับ เพราะถ้าเกิดไปเรื่อยๆเงี้ยมันจะไม่ดีต่อคนป่วยนะครับ
หลับแล้ว หลับแล้วพี่
เออเออหมอครับ หมอ
ผมว่าผมกลับดีกว่าครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าเพิ่งกลับดิครับ
ยังไม่ได้รักษาเลย
หมอไหวหรือเปล่าครับเนี่ย
ข้างนี้ยังไม่สุกเลยอย่าเพิ่งกลับ
ไม่ใช่หมูปิ้ง
เอาเป็นว่าพาผมเข้าไปเลย
แต่หมอไหวใช่ไหมครับ
ไหวครับ
งั้น
หมอ
งั้นได้ครับ
หมอ
งั้นเชิญหมอนะครับ เออของอะแม่หมอรักษาพ่อผมหน่อยนะครับ
ได้ครับผม
ผมอยากจะรู้ว่าพ่อผมนั้นเป็นโรคอะไร ผมจะได้รักษาให้มันถูกทางนะครับ
โอ้ลำบากเนอะพี่ เออ
โอ้โอ้
ก็ช่างเลย
โอ้ยเออขอกระเป๋าอุปกรณ์หมอด้วยครับ พนมพนม
ฮะ
เอากระเป๋าการแพทย์ให้หมอด้วย
อ่ะหมอรับ
เฮ้ย
ไหนคนป่วยอยู่ไหนครับ
นี่ครับ คนป่วย
hardcore มาก
เดินไม่ไหว
เอ่อเอางี้แล้วกันครับ เดี๋ยวผมจะตรวจเช็คคนป่วย แต่ว่าคุณหมอวิสรุตมีเรื่องรบกวนเจ้าของไข้หน่อยได้ไหมครับ
มีเรื่องรบกวนเจ้าของค่าย
ใช่ครับ
อ่ะคุณมีเรื่องอะไรครับ
คือพอมีเวลาไหม
ก็พอเหลืออยู่นะหมอนะ เอาอะไรอ่ะ
มีนุ้ยนะครับ
ผมอยากได้เอ่อ
เงียบ
หัวหมูสักหนึ่งหัว
หัวหมูหนึ่งหัว
ใช่ครับ
เอาอะไรอีกไหม
แล้วก็ข้าวสวยสักถ้วยหนึ่งครับ
ข้าวสวยสักถ้วย
ครับ ถ้าเกิดพอมีเวลาเหลืออยู่อีกนิดนึง น้ำจิ้มซีฟู้ดสักถ้วยหนึ่ง
หัวหมู
ครับ
ข้าวสวย
ครับ
กินน้ำเหนียว
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ฮะ
มันเกี่ยวอะไรกับการรักษานะหมอ
ไม่เกี่ยวครับ กูหิว
เออ
ได้เวลาทานยาหมอแล้วไง
หมอยังไม่ได้กินข้าว
ผมเพิ่งลงเวรมาครับ
เพิ่งลงเวท
หมอเอาไงก็เอาครับ เมียผมเริ่มรู้ตูดผมแล้วครับนั่น
ฮะ ล้วงอะไรนะครับ
คุณพิดา
ไม่รู้เขาเป็นอะไรเนี่ย
เอาเป็นว่า
เป็นห่วงเป็นห่วง
เออเดี๋ยวผมจัดการคนไข้ให้แล้วกันครับ
ฝากดูแลดีครับ ผมครับ
ไม่ต้องห่วงครับ
ฝากด้วยนะครับหมอ
ครับผม
มีอะไรเรียกได้ตลอดเลยครับหมอขอบคุณนะสักครู่นะครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
คุณคนป่วยสบายดีหรือเปล่าครับ ผมนายแพทย์วิสรุตลุกขึ้นมาคุยหน่อยได้ไหมครับ แล้วมันนอนหนาวสั่นห่มผ้าขนาดนี้ มันจะหายไหมล่ะไหนไหนไหนลุกขึ้นมาหน่อยครับ อืมโอ้โหหน้าตาแดง
คิด
ตัวร้อนจีเลยครับ อ่าลุกขึ้นมาไหวไหม ไม่ไหวเลย เอางี้เดี๋ยวหมอช่วยประคองนะครับ แบงค์ได้ไม่ดูอะไรครับ อ๋อ อันนั้นเข็มฉีดยาหมอเองครับ เป็นไงบ้างครับ อาการมันไม่ดีใช่ไหม มันไม่ได้เล่นนานพอใส่เป้ามันก็แตกครับ ให้มองหน้าหมอไม่ได้มองเป้า เข็มหมอมันคมไปหน่อย เอางี้ครับ เดี๋ยวหมอตรวจไข้นะเดี๋ยวหมอขอยาวัดพลอดครับคุณคนไข้ครับ
หมอให้ช่วยอะไรไหมฮะ หมอ หมอให้ช่วยอะไรเปล่า
ผมรบกวนเอา เอา เอาตุ๊กแกออกจากกระเป๋าหมอหน่อยครับ
หมอ
โอ้ย
หมอตุ๊กแกเฮ้ยช่วยจับตุ๊กแกหน่อย
แล้ว โอ้ยแล้วมันไปอยู่ในกระเป๋าหมอได้ไงแล้วเนี่ย
เฮ้ยมัน
เดี๋ยวผมเก็บให้หมอ หมอกลัวตุ๊กแก
เก็บไว้เก็บไว้
เออ เก็บไว้เก็บไว้
พวกมึงนี่ซนกันจริงๆนะ เออคุณคนไข้ครับผมขอโทษนะครับ เพลินผมพกตุ๊กแกมาด้วย เป็นคนชอบเลี้ยงสัตว์ครับ เดี๋ยวผมดูประหลอดให้นะครับผมใจเย็นนะครับ โธ่ไอ้เหี้ยถุงกูหลอนไปหมดแล้วขอประทานอภัยครับ ขอโทษนะครับที่พูดคำหยาบ เดี๋ยวหมอเอาประหลอดให้มึงจะจับทำไมล่ะมึงจะให้กูรักษาไปครับคุณครับ คนไข้อย่าเล่นอย่างนี้สิครับ เดี๋ยวผมหยิบประหลอดก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยววัดไข้หน่อยนะครับอาอาปากนะครับ อานะครับ โอเคครับ อาหมอฆ่าเชื้อให้ครับอาอาปากครับ ไม่ได้ครับ คุณต้องอ้านะครับ คุณอย่ารั้นหมอสิ ถ้าคุณไม่อ้าปากมันจะไว้ใต้ลิ้นได้ไงครับ อย่ารั้นหมอสิครับ โอ้แม่เจ้าโว้ยไข้สามเก้าเกือบสี่สิบส่งปี๊ดเลย อย่างนี้อันตรายนะครับ เดี๋ยวผมดูยาลดไข้นะครับแป๊บหนึ่งครับ คุณครับ คุณคนไข้ได้จกหมอหรือเปล่า คุณไม่ได้ทำอะไรใช่ไหมครับ หรือวิสรุตจะคิดไปเอง เดี๋ยวขอเวลาหมอหายาสักแป๊บหนึ่งนะครับ จับไม่ว่า หยิกด้วยอิสระคุณนี่เริ่มโรคจิตซาดิสแล้วเนี่ย เออเจ้าของไข้ครับ
ครับหมอ
คุณครับ
ครับมีอะไรครับ
เออผมรบกวนมาอยู่กับหมอวิสรุตหน่อยได้ไหมครับ
มีเรื่องอะไรให้ผมช่วยอะ
คือว่ายังไงผมต้องหาพยาบาลหรือเป็นลูกมือช่วยจับคนไข้นะครับ
เอาได้ครับ
เพราะว่าคนไข้เนี่ยไม่อยู่สุขเลยครับ
โอ้อย่างนี้แหละไข้ขึ้นสูง
ใช่ครับอาจับประคองขึ้นมานะครับ
บี บีลุกนะบีนะ แต่ดีเอง แต่ดี
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะอะไรดัดดีบีครับ
คือผมจะเรียกเมียผมว่าบีเขาเรียกผมว่าแต่ดีครับ
อ๋อ
ครับหมอ
อ่า
ไม่ต้องนะ
ขอ เออเอาเป็นว่าเดี๋ยว
เงียบเงียบ
เดี๋ยวหมอกลับสักแป๊บหนึ่งก็ได้ครับ
ทำไมอะฮะ
เผื่อคุณจะทำอะไรกับเมียคุณ
คือผมกำลังปลอบประโลมให้เขายอมอยู่
โอเคครับ โอเค เดี๋ยวยังไงหมอขออนุญาตวัดที่ประจรเนี่ยนะครับ
อดี
ได้ครับ เนี่ย ฉันบอก
ใครมอง
กินมันสบู่บูดเดี๋ยวเดี๋ยวหมอทำอะไรอ่ะ
ก็นี่ครับที่ประจร
เอาแล้วหมอเอาไปเก็บยัดไว้ในนั้นทำไมเล่า
มันเป็นกระเป๋าแพทย์หมอ
มันกระเป๋าไหนมันอยู่ตรงเป้าหมอ มันไม่ใช่ที่เก็บ
อย่าเถียงหมอสิหมอรู้หมอเรียนมาครับ
อันนี้หมอจะมาใช้กับเมียผมเนี่ยมันได้ไหมเล่า
จะเถียงทำไมคุณไม่ต้องพูด ไม่จำเป็นไม่ต้องพูดครับ
ได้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 หมอ
ชอบเถียงหมอเงี้ยมันไม่ดีนะครับ
แต่ว่ามันมันก็ปิดไว้มันไม่ดีอะนะหมอ
อ่าเอ่อผมขออนุญาตวัดที่ประจรนะครับ
ครับ
พนายื่นแขนมานะครับ ผม
เป็นไงบ้างหมอ
โอ้ผมว่าจองศาลาครับ
จองไหมอะหมอ
ก็คนไข้หัวใจไม่เต้นแล้วครับ
จะไปเต้นได้ไงเยี่ยมไม่ใส่หูอะมึงใส่หูก่อนดิ มึงหมอจริงปะเนี่ย
ใช่ครับผมหมอจริง
หมอจริงก็ใส่หูดิไม่งั้นจะได้ยินได้ไงเรา
เมียคุณยิ้มครับ
เขาชอบหมอขำอะ
อ๋อก็ชอบ โอเคครับ เออผมขออนุญาตนะครับวัดที่ประจรจรนะครับ
เป็นไงบ้างหมอ
โอ้โห
ครับ
ผมบอกเลยนะครับ
ครับ
น่าเป็นห่วงมากเลยครับ
ทำไมอ่ะ
ที่ประจรเต้นอ่อนเหลือเกิน
อุ้ยไม่ได้แล้วหมอ มียงมียากระตุ้นไหมลูก
ผมว่าอย่างเงี้ย ต้องฉีดยากระตุ้นหัวใจครับ
ไม่ร้ายแรงนะ
ไม่ร้ายแรงครับ
มีเอฟเฟกต์อะไรบ้างเนี่ย
แรกๆฉีดไปก็อาจจะชานิดหน่อยครับ
อ๋อนิดเดียวบีนิดนึงนะ
ยังไงก็เดี๋ยวคุยปลอบลงคมไข้ไปก่อนนะครับผมเตรียมยาก่อนนะครับ
คือว่าพอ ฉีดไปอ่ะ มันจะชานิดนึง
อืมแต่ดีไม่เอานะ
เอานะนิดเดียวชาแป๊บเดียวเอง
โกรธเข็มมาก
อุ้ยไม่ต้องกลัวเข็มหรอก
แต่ดีดีกลัวเข็มนะ
อุ้ยระหว่างเข็มกับเขาแต่ดีกลัวอะไรอ่ะ
กลัวเข็มอย่างนี้อย่าทิ้งเบียไปนะ
พอกันนั่นแหละ เอานะ
อืมกลัวเข็มนะโหแต่ดี เข็มอันหน่อยเดียวเองนะ
โอ้ หายที่ต้องเอาไปฉีดควายแล้วล่ะ หมอ
อันนี้อันนี้เข็มของหมอครับ
มันเยอะนะหมอ
เชื่อหมอสิครับอย่าเถียงหมอ
จะตายไหมเนี่ยเดี๋ยวเมียผมจะไม่สบายเอานะ
ไม่ไม่ตายนะครับ เออกรุณาจับเลยครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ หมายถึงเขาให้เขาเนี่ยจับตัว ไม่ใช่ตัวจับไข่หมอ
เมียมึงนี่เริ่มจังไรกับหมอแล้วนะ
โอ้โหเขาบีบจริงจังมากเขาเป็นอย่างเงี้ยอย่าถือสาครับคนไข้เนาะตัวร้อนนะไข้ขึ้นสูงดูเฉยๆนะ
อ่ากรุณาจับนะครับ อย่าดิ้นนะครับ วันนี้อาจจะฉีดข้างบนลงข้างล่างนะครับ เพราะว่าอาการแบบนี้ฉีดย้อนไม่ได้ครับ ต้องฉีดข้างบนลงข้างล่าง
ฉีดบนลงล่าง
ใช่ครับ จับคนไข้ให้แน่นนะครับ
เฉย
นี่ไม่เอา
เอียดิ
เออคุณคนไข้เป็นไงบ้างครับ
หนาวครับ
ไข้ขึ้นเหรอครับคุณคนไข้
กูเนี่ยหนาวไอ้หมอพายมาเป็นแทงน้ำเลย
เอ้า
และตัวยาบ้านพ่องเย็นเฉียบเลยเนี่ย
ผมแช่ฟิตมาครับ
โอ้ยหมอไม่โดนเมียกูเลยกูเต็มๆเลยเนี่ย
คุณไปเล่นน้ำที่ไหนมาเนี่ย
ก็มึงฉีดกูเนี่ย หมอจริงมะเนี่ย
ผมว่าอย่างนี้ไม่ได้การแล้วครับ
เอาไง
ให้น้ำเกลือเลยดีกว่าครับ
น้ำเกลืออีกแล้วอะ
น้ำเกลือเลยครับ เชื่อผม
เล็งให้ดีเดี๋ยวจะมาโดนแขนกูเข้า โอ้โหอนามัยมากใช้ปากกัดกูว่าเมียกูติดเชื้อในกระแสเลือดนะอะหมอ โอ้ของใหม่เลยเนาะหมออนามัยมากเลยนะเนี่ย อยู่โรงพยาบาลอะไรเนี่ย
แพทย์สนามครับ
อ๋อ
อยู่โรงพยาบาลประจำครับ
ไม่มีเนาะ
เจอคนไข้ที่ไหนก็รักษาตามทั่วไปครับ
อืม เคยรักษารากฟันตัวเองไหม มันอาจจะเน่าก็ได้นะหมอนะ ลองไปเช็คดูนะหมอมันอาจใช้ปากอมด้วยอืมอยู่แถวนี้นะไม่ต้องเดินไปอะหมอมันเปียกหมดแล้วเนี่ยอ่านี่
เดี๋ยวผมขออนุญาตให้น้ำเกลือคุณคนไข้นะครับ
หมอ มันไม่ไหลอะ
แป๊บนึงสิครับ มันก็ต้องไหลดิครับ ผมเพิ่งแกะใหม่เมื่อกี้นี้
ก็แกะใหม่นี่แหละ มันไม่ไหลหมอดูดิเนี่ย หยดไหมเนี่ย
ผมว่ามันก็ของใหม่ มันไม่น่าจะเป็นอะไรนะ
ลองเช็คดูดิหมอเออเนี่ยไอ้หมอ ดูเป็นขวดนมเลย มึงหมอจริงมะเนี่ย
ผมว่าเรียกรวมญาตินะครับ
ไอ้แก้วไอ้แก้วต้นกิน ไอ้กวงต้นแอบต้นหา
ไงวะ
หมอเรียก ไม่รู้เนี่ยเป็นไงเนี่ย หมอ มันร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
มันร้ายแรงครับ เรียกรวมญาติเลยดีกว่าครับ
มีอะไรเหรอ มีอะไรเหรอจ๊ะ
รู้ยัง พ่อเป็นอะไรอะ
ผมว่า เรื่องใหญ่แล้วครับ
หมอครับ ทำไมอะครับหมอ
เป็นไงบ้างคะคุณหมอ
ผมอยากให้ญาติทุกคนเนี่ยทำใจกับเรื่องที่หมอจะบอกนะครับ
ฮะ มันร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอคะ
คือตั้งแต่หมอเกิดมารักษาคนไข้มาก็หลายเคส เคสเนี้ยแปลกที่สุดเลยครับ
มันแปลกยังไงหมอไหนลองพูดดิ
ถ้าเกิดว่าชาวบ้านทั่วไปเนี่ย ที่เขาเรียกกันอาการเนี่ยเขาจะเรียกว่าป่วยครับ
อืม
ชาวบ้านทั่วไปเรียกป่วย
ใช่ครับ แต่ถ้าเกิดว่าทางการแพทย์หรือหมอพิสูจน์ออกมาเนี่ย เขาจะมองว่าผีเข้าครับ
ฮะ
กูว่ามึงสลับแล้วนะหมอนะชาวบ้านเรียกไงอย่างเงี้ย
ป่วย
แต่ถ้าทางหมอเรียก
ผีเข้า
ว่าไม่ไหวแล้วอะ
หมอผีหมอผี
หมอปลอมหรือเปล่า
ไม่ได้ปลอมนะครับ
มั่วแล้ว
ผมรักษาไม่ได้เคสนี้แต่ว่าผมมีบุคคลหนึ่งที่อาจจะช่วยรักษาทางนี้ได้ครับ
แล้วจะรักษายังไงเนี่ยหมอ
มึงแน่ใจนะ
เขาเป็นอาจารย์ของผม แต่อาจารย์คนนี้เก่งมากครับผม
เก่งยังไง
ว่าง่ายๆ เขามีญาณอย่างรู้อนาคตปัจจุบันและอดีต
เอาอย่างนี้มึงไปตามอาจารย์มึงมา เดี๋ยวถ้าเกิดรักษาไม่ได้ มึงเจ็บทั้งมึงทั้งอาจารย์แน่
ครับ
ไปเลย
อาจารย์
เอาจริงอะ
อาจารย์ครับ
ต้องลองดูแล้ว
อาจารย์
ว่ายังไงลูก
อาจารย์
ผมมีเรื่องจะปรึกษาอาจารย์ครับ
มีเรื่องอะไร
คือว่าผมบอกเลยว่าเคสที่ผมผ่านมาเนี่ยผมไม่เคยเจอเลยครับ
เอ็งพูดเป็นเล่น
จริง ๆครับ
มึงก็ออกมาเล่นข้างนอก
แล้วแล้วมันเข้าไปทำไมอะ
อันอยู่นี่
มีอะไรลูก
คือว่าผมไปเจอ
เอ็งไม่ต้องพูด อาจารย์รู้ เจโตปริยญาณอาจารย์นั้นมันขั้นสูงสุด
อะไรอะเจโตปริยาน
เพียงก้าวแรกที่อาจารย์เข้ามาที่นี่
ไม่เป็นไร
ไม่ก้าวแรกไม่เป็นไร อาจารย์ก็สัมผัสได้ว่า มันมีดวงวิญญาณร้ายที่อยู่ในบ้านหลังนี้
เชื่อไหมเนี่ย
นี่ดวงวิญญาณน่ะมันร้ายแรง มันถึงขั้นบังตาอาจารย์เลยเหรอวะ
อาจารย์ใส่หมวกผิดด้านฮะ
อ๋อขอโทษ
เฮ้ย
เอาใครมาเนี่ย
หมวกมันใส่ผิดเนี่ย
จะไว้ใจได้ไหมเนี่ย สวัสดีครับ คือว่า
เองไม่ต้องพูด เรื่องพ่อตาเองใช่ไหม
เอาเขาแล้ว
ดวงวิญญาณร้ายนั้นมันสิงสู่ เรื่องแค่นี้ เดี๋ยวอาจารย์จัดการให้
ไม่แต่อาจารย์ฟังผมก่อนคือผมจะบอกว่า
เองไม่ต้องพูด พ่อตาก็เหมือนพ่อตัว เดี๋ยวดูแลให้อย่างดี
ไม่ใช่อาจารย์
เอ๊ยยังไงวะ
คือนะ
เดี๋ยวอาจารย์ดูแลให้ ผีแค่นี้มันทำอะไรอาจารย์ไม่ได้หรอกเว้ย
คือกูจะบอกว่ามันไม่ใช่พ่อตา มันเป็นเมียกู
หรอ
อย่างรู้จริงปะเนี่ย
ยังไม่รู้สงสัยอาจารย์ยังไม่รู้
ผมไม่รู้คนเพศ
ยังไม่ใช่ยัง
ดวงวิญญาณนี่มันไม่เท่าไหร่หรอกเว้ย
อาจารย์
อืม
เสกไปตรงนั้นน่ะบุคคลทั้งสองคนน่ะแม่ล่ะ
ลมเย็นเนาะ
อาจารย์ออกศึก
ขอให้แม่ฝันดี อีผีไอ้มึงเข้ามาสิงเขาอยู่ทำไมวะ ไหนเมื่อมึงหมดอายุไขแล้ว มึงก็ออกไป
ไม่
มึงจะออกไหม
ไม่
ไม่ออกเหรอ
ไม่ใช่กู อะไรครับเนี่ย
ครับ มึงจะออกไหมอีผีลาย
หาเรื่อง
ออกไปซะดีๆ อย่าต้องให้กูฮึกเหิม ออกไป เล่นลิ้นซะด้วย มึงจะออกดีๆไหม ออกไป มึงจะออกไหม ได้ ในเมื่อมึงไม่ออก กูออก
เฮ้ย ไปไหนเล่า
ที่ผายปอดจะพังแล้วอยู่ทำไมอ่ะ
แล้วไปดมเขาไปทำไมแล้วก็กั้นหายใจไว้ดิ
กันก็เอาไม่อยู่
ไม่ใช่ผีอาจารย์ข้างในครับ คนป่วยอยู่ข้างใน
ไม่ต้องพูดอาจารย์รู้ เจโตปริยญาณอาจารย์มันขั้นสูงสุดไอ้น้อง
ขยันคุยซะด้วย
เองไม่ต้องกลัว
ครับอาจารย์ ฮะจุดเลยครับ แล้วก็จดน้ำแดงนะครับ ถวายตรงนี้เลยฮะ
เยี่ยมไม่ใช่กุมาร เองไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนะเว้ย มันไม่ใช่ผีเข้าอย่างที่เองคิด
ไม่ใช่ไรอาจารย์
นี่มันจะคลอดลูกนะหัวเด็กโผล่เนี่ย
เฮ้ยป่วยอยู่ไม่ได้ท้องครับผู้ชายท้องได้ไงอาจารย์
แล้วตั้งงานก็ไม่จุดไม่จุดปากกูออกเลยนะกูก็ฟังตัวเองไม่รู้เรื่อง
คนเขาแก้บน
อ๋ออีผีไร้
อาจารย์สั่งให้ประทัดหยุดสิครับ เฮ้ย เฮ้ย สุดยอดเลยเฮ้ยสุดยอดเลย
บอกแล้วอย่าให้อาจารย์ฮึกเหิม อีผีไร้ลุกขึ้นมาคุยกับกู
อาจารย์
ฮะ
สั่งให้ประทัดดังสิครับ
สงสัยหมดก๊อกแล้ว ในเมื่อมึงหมดอายุไขแล้ว มึงจะมาสิงร่างเขาอยู่ทำไมวะ ออกไปซะดีๆ ออกไป มึงไม่ออกเหรอ
เฮ้ย
มึงอยากเจ็บตัวมากนักใช่ไหม ออกไป นี่มึงจะให้กูฮึกเหิมซะอีกแล้วนะมา
สุดยอด
อาจารย์นะสัมผัสได้ว่า
ครับอาจารย์
ก่อนที่ดวงวิญญาณมันจะไปผุดไปเกิด
โอ้โหร้องเสียง
มันต้องให้ลูกเมียไปสั่งเสียซะก่อน
ถึงว่าร้องเสียงหลงเลย
เอ็มไปสั่งเสีย เดี๋ยวล่วงที่
เดี๋ยว
เดี๋ยวเรื่องดวงวิญญาณอาจารย์จัดการเองไป
เดี๋ยวอาจารย์
ฮะ
อาจารย์ไม่ท่องต่ออีกสักนิดเหรอครับเพิ่งแค่นโมเองนะ
นี่แค่นโม ไม่ได้กระเด็นไปนู่นเลยไม่เห็นเหรอ
ตลอดนะอาจารย์
พ่อจ๋า
บี
อืม
บีลูกนะ
พ่อครับ
มากิน
คุณพ่อ
พ่อเป็นไงบ้างพ่อ
แก้ว
พ่อจำแก้วได้ใช่ไหมครับพ่อ
แก้วอะไรลูก
พ่อหิวหรือเปล่าพ่อไม่กินข้าวไม่กินน้ำมาหลายวันแล้ว
เออพ่อ พ่อหิวพ่อหิว
หิวอะไรครับพ่อบอกมาเลย
พ่อพ่ออยากกินนะ
อยากกินอะไร
อยากกินอยากอยากกินไส้อะ
อยากกินไส้หมูเหรอ
อยาก อยาก ไส้อะไส้
ไส้เป็ด
ไส้อะ
อะไร
ไส้ไก่
เออ
เอาแล้วจะเอาไส้อะไรเล่า
เออไส้มึงละ